คือเรายังงงกันเลยค่ะว่าทำไมคุณทักษิณถึงต้องลงเอง ไม่ได้หมายความว่าอบจไม่สำคัญนะแต่เราไม่เคยเห็นเวทีท้องถิ่นขนาดนี้
ผมก็งงเดี๋ยวว่าจะคุณจอมขวัญงงเลยผมก็งงว่าทำไมนายต้องลงถึงขนาดนี้ไง
ไม่เห็นไม่เคย
โอ้โหพอนายลงปุ๊บผมก็ไอ้ยา ตายแล้วว่ะ
อืมอืม
แล้วนึกสภาพเลยแล้วโทษนะกูเสือกไปประกาศว่ากูไม่ลงกูไม่ไปหาเสียง มันจะขนาดไหนอะแต่ว่าลงไปก็สู้เขาไม่ได้ท่านทักษิณลงกับผมลงมันน้ำหนักนี่มัน คนละชั้นอยู่แล้วท่านเหนือกว่าไม่รู้เท่าไหร่ใช่ไหม
อ่าอ่า
มันแล้วสมควรเครียดไหมล่ะ
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
คือ คือ
ตอนแรกไม่คิดตอนนี้เชื่อแล้ว ตอนนี้เชื่อแล้วค่ะ
คือ อันนี้เราพูดแบบ ชีวิตจริงเลยคุณจอมขวัญไม่ต้องไปฟังคนอื่นก็ผมเป็นผมอยู่ในเหตุการณ์
อ่า อืมอืม
ไอ้ เลขาผมทั้งสองคนมันบอกโห ท่านทักษิณมา ก็มีผลแล้วครับก็เป็นหมื่นคะแนนแล้วครับ ก็มันชนะกันแค่หมื่นคะแนนนะมันชนะกันตรงหลักหมื่นนี่แหละครับคุณจอมขวัญหรือบางที่เนี่ยชนะ4,000ด้วย
อืม อืมอืมอืม
โอ้โหผมจะไม่สยองได้ยังไงอะ
คุณอนุทินบอกว่าคือคนที่บอกให้คุณทักษิณไปหาเสียงให้อ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยหวังดีกับคุณทักษิณมันเป็นเรื่องแปลกมากเหรอคะที่คุณทักษิณลงพื้นที่ช่วยหาเสียง ในการเลือกตั้งท้องถิ่นอ่ะ
ท่านเขาเรียกไม่ใช่เฮฟวีเวทนะท่านคือซูเปอร์เฮฟวีเวทนะ ถ้าผมเป็นลูกน้องท่านเนี่ย
อืม อืม
ผมต้อง ผมต้องไม่ลากท่านลงมา เพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจว่าผมชนะเปล่านอกจากผมมั่นใจว่าผมชนะแล้วผมเอาท่านมาตั้งตุ้มเลย แล้วให้ท่านประกาศชัยชนะให้ท่าน ทำไมต้องให้ท่านมาเสี่ยง
อ๋อ
สำหรับท่านท่านเป็นซูเปอร์เฮฟวีเวท ท่านเป็นที่เคารพของทุกคนอ่ะผมก็ถือว่ามันก็ไม่แฟร์นะ ถูกไหม เอาท่านทักษิณมายังไงผมก็ไม่ปราศรัยด่าท่านสวนท่านแน่นอนไม่กล้าหรอกไม่มีใครกล้านายกวิชิต ก็คงไม่กล้า ก็ได้แต่อัดอั้นตันใจ ใช่ไหมแต่ฝั่งของเขาเนี่ยโอ้โหใส่เข้ามาคือ
อืม
โอเคละมันเป็นวิธีการหาเสียงของแต่ละพรรคเพราะพรรคเพื่อไทยมีมือปราศรัยเยอะแยะไปหมดใช่ไหมครับท่านอดิศรเพียงเกตใช่ไหมขึ้นมาทีนี่ก็ผมก็โอ้โหต้องเอาดินอุดหูอะนะเพราะว่า
ค่ะ
เอ้าผมพูดจริงๆก็คุณจอมขวัญไปฟังสิ
มันยังไงคะ มันยังไง
ก็คุณจอมขวัญไปฟังเวลาท่านอดิศรขึ้นเวทีอยู่สภาก็กอดกันนะเป็นห่วงเป็นใยท่านป่วยแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยถามแต่พอขึ้นเวทีนี่อาการป่วยหายหมดเลย แล้วก็ อย่างที่ผมบอกผมก็ต้องเอาดินอุดหูอะเพราะว่าก็แรงอะ
คุณอนุทินขวัญถามแบบนี้
คือตอนที่ผมโดนแรงๆเนี่ย
อืมอืมอืม
นะไม่เห็นมี เนรคุณ นะ ไอ้โควิด โกงวัคซีน นะทำคนไทยตายเป็นล้าน แต่ละอันเนี่ยโอ้โหถ้าผมพูดกลับบ้างเนี่ย
อืมอืม
ผมก็ คง เขาเรียกอะไร ก็คงเกิด สงครามระหว่างพรรค แต่เราก็นั่งเงียบอย่างเดียว ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราโต้ตอบไปเชิงสัญลักษณ์เนี่ยมันน้อยมากถ้าเทียบกับสิ่งที่เราโดน
อืม อืม คุณอนุทินขวัญถาม
บางจังหวัด
เท่าที่คุณ
นครพนมท่านนายกก็ไป
อืม
ใช่ไหม ผมเป็นมท.1ผมไปไม่ได้ เขาเอาท่านนายกไป แต่ว่าโอเคจังหวัดนั้นชนะจบไปไม่มีประเด็นใช่ไหมแต่ บางจังหวัดพอเอาท่านนายกทักษิณไป คนของผมก็กลัวหมดแล้วครับ ทำยังไงอ่ะไม่ สมมุติว่าท่านนายกทักษิณไปเนี่ย คุณจอมขวัญที่ว่าผมจะกล้าสั่งไหมบอกเฮ้ยมึงนี่ตั้งเวทีอีกเวทีหนึ่ง แล้วสวนเลยซัดเลยซัดด่าท่านกลับไปเลยไม่มีเลย
อืม
เฮ้ยถ้าท่านมาเวทีใหญ่อย่างนี้เรา ออก เดินทุกตอกซอกซอยไม่ต้องปราศัยเดินขอคะแนนเดินขอให้ขอความสงสาร
ไม่ใช่คุณทักษิณตัดสินใจเองเหรอคุณอนุทินมีคนแบบเหมือนกับยังไงคะชักชวนเหรอโน้มน้าวเหรอไม่ใช่คุณทักษิณต้องลงเองเหรอ
ผมเชื่อว่ามันก็ต้องมี อันนี้ผมตอบไม่ได้แต่ผมเชื่อว่ามันก็ต้องมีการร้องขอ
อืม
ถูกไหม
อืม
มันก็ต้องมีการร้องขอ ทำไมท่านไม่ไปบุรีรัมย์ทำไมท่านไม่ไปปราศัยบุรีรัมย์อ่ะ
แล้วไอ้คำ
ใช่ไหม
อ๋อ
มันก็แสดงว่ามันก็ต้องมีการกำหนดเป็นยุทธศาสตร์
แล้ว
ถูกไหมครับ
เวลาปราศัยของคุณทักษิณคุณอนุทินอยู่ด้วยกันมาต้องรู้นิสัยใจคอวิธีคิดยุทธศาสตร์ต่างๆอยู่แล้วสิ่งที่คุณทักษิณพูดในแต่ละเวทีเนี่ยค่ะคือก็จะมีทีมของพรรควางให้ใช่ไหมคะ
มันไม่เกี่ยวกับคำพูดของท่านครับแค่จับท่านไปยืนบนเวทีเนี่ยพวกผมก็หายไปเป็นหมื่นแล้วครับ คุณความหมายก็ต้องเข้าใจคนอีสานก็ยังรักท่านนายกทักษิณอยู่ย
อ๋อั
งศรัทธาอยู่ ก็ โจทย์ที่ก็ทำให้โจทย์มันยากขึ้นอีกเยอะ
อืม
นี่ก็โชคดีจริงๆที่มันชนะมาได้ที่ศรีสะเกษอย่างน้อยก็รักษาหน้าผมอะ